เตือนภัยท้องอืดเรื้อรัง อาจเสี่ยง มะเร็งกระเพาะอาหาร หลายคนเข้าใจว่าอาการท้องอืดหลังมื้ออาหารเป็นเพียงโรคกระเพาะธรรมดา แต่แพทย์เตือนว่าอาการเช่นนี้อาจบ่งบอกถึงมะเร็งกระเพาะอาหารได้ โดยเฉพาะหากมีอาการร่วมอื่น เช่น เบื่ออาหาร น้ำหนักลด อาเจียน หรือถ่ายเป็นเลือด รวมถึงคลำพบก้อนบริเวณชายโครง ควรรีบพบแพทย์เพื่อตรวจส่องกล้องอย่างละเอียด มะเร็งกระเพาะอาหารมักมีอาการคล้ายโรคกระเพาะในระยะแรก และอาจทุเลาได้ชั่วคราวจากการใช้ยา แต่หากอาการไม่ดีขึ้นตามปกติ มีอาการรุนแรงขึ้น หรือมีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคมะเร็ง ควรระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในผู้ที่มีอายุมากและเพศชาย ซึ่งมีแนวโน้มเสี่ยงมากกว่า พฤติกรรมการกินมีผลต่อการเกิดโรค โดยเฉพาะอาหารหมักดอง ปิ้งย่าง รมควัน และอาหารทอดที่ใช้น้ำมันซ้ำๆ รวมถึงพฤติกรรมไม่กินผักผลไม้ ดื่มแอลกอฮอล์ และสูบบุหรี่ ล้วนเป็นปัจจัยเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งกระเพาะอาหาร ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และเข้ารับการตรวจอย่างน้อยปีละครั้ง หากตรวจพบเซลล์มะเร็ง ผู้ป่วยควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด รวมถึงดูแลสุขภาพตนเองด้วยการกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายตามความเหมาะสม และเสริมสุขภาพจิตใจด้วยการทำสมาธิหรือสวดมนต์ เพื่อให้ร่างกายและจิตใจพร้อมต่อสู้กับโรคร้ายอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร 0942211169 หรือ 0815803998